เอาก็เย็นแท้
เย็นดีปะ
เย็นดี
ตกเหรอเนี่ย เย็นดีนะ
เย็นไหม
เย็นจ้ะ
คนถามนะคะว่าลูกค้าเปียกไหม หัวก๊อกเราจะหันออกข้างนอกแบบนี้ นี่เห็นไหมขอบน้ำก็จะมาแค่นี้ ในร้านก็จะไม่เปียกเลย แต่ว่าหลังคาเย็นมากๆ เปิดแค่ สามสิบ นาที เวลาเปิดนะคะก็จะไม่ได้เปิดสุดนะ จะเปิดแบบแค่นี้เอง เปิดให้พอมันเป็นละออง เพราะว่าน้ำที่นี่มันมีปั๊มแล้วมันค่อนข้างแรง
ดีนะที่ไปเจอมาก่อนจะจ้างช่าง ไปถามราคาเขาเขาบอกว่าทำทั้งร้านเนี่ยก็คือประมาณพันกว่าบาท ฟ้าก็เลยลองกดในตอตอมาให้แฟนลองทำดูถ้าเสียก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแค่ร้อยกว่าบาท สั่งมาทั้งหมด สอง ชุดนะคะ ชุดละ ยี่สิบ เมตร เป็น สี่สิบ เมตร หมดไป สาม แบงค์แดงมีทอน แล้วได้รอบร้านเลยนะคะ ผลตอบรับคือเกินคาดใครที่มาร้านถามว่าไปซื้อมาจากที่ไหนจ้างช่างเท่าไหร่หลักพันแน่ๆ ฉันหมดไปแค่สามแบงค์แดงเองค่ะ แล้วมันติดตั้งง่ายมากๆ เพราะว่าเขาให้อุปกรณ์มาครบจบในหนึ่งเดียว ในหนึ่งชุดคือจะมีอุปกรณ์ครบเลย แล้วละอองคือดีมากเย็นสบายมากหลังคาเย็นมากๆ